อาชีพนักท่องเที่ยวเที่ยวไปด้วยได้เงินด้วยใครๆก็อยากเป็นกัน ที่นี่ไง เรียนที่ม.กรุงเทพได้เที่ยวจริง สนุกจริง
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปกิน corn dog ร้านดังกันครับ
แถมได้เรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญ
อาจารย์ว่านะครับตรงนี้เราควรจะ
10년 넘었죠? 손님보다 나이 많은 거예요. 정말요? 네.
โอเคแล้วตอนนี้จังหวะกำลังดี อินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์หลายคนเนี่ยก็มาสอนที่นี่นะรวมถึงผมด้วย และนอกจากอาชีพนักท่องเที่ยวแล้วนะครับก็ยังเป็นได้อีกหลายอาชีพเลยนะไปดูรุ่นพี่ของเราเลย อุ้ยอยู่ทางนี้ครับ ทุกคนมี passion ที่แตกต่างกันแต่ไม่ว่าคุณจะชอบอะไรก็มีโอกาสรอคุณอยู่เสมอ ทุก passion เป็นอาชีพได้ที่นี่ม.กรุงเทพ.